ไส้ก็สีสวยดีใช้ได้นะครับ เนื้อแน่น ไส้เต็ม ขาวๆนั้นน่าจะเป็นมะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็พามาดูมะเดื่อฝรั่งอีกนะครับอีกพันหนึ่งสายพันธุ์ ต้นนี้ก็ มีต้นเดียวครับ ปลูกแบบไม่ได้สนใจเท่าไหร่ใส่ตะกร้านี้ไว้แล้วก็เลย ปล่อยน้ำหยดไว้หลังบ้านนี่ หมดแต่วุ่นวายกับหน้าบ้านหลังบ้านก็เลยไม่ได้มาดู วันก่อนมาก็เลย ห่อไว้นะครับ เห็นมันลูกใหญ่แล้ว น่าจะสุกแล้วนะครับ นี่ครับ สุกเหลืองๆเขียวๆนี่ครับ อ๋อนิ่มแล้วได้เรื่องครับใช้ได้ใช้ได้ ไปดูตรงนี้อีกลูกหนึ่ง อ๋อนี่ก็นิ่มแล้วครับ ก็ว่าจะขยายนะก็เลยตอนไว้นะครับนู่นกิ่งหนึ่ง ข้างบนนั่นอีกกิ่งหนึ่งครับตอนสูงขึ้นไป ก็ต้นนี้ก็คือ White Genoa ครับ <coughs> ต้นนี้ชื่อพันธุ์ White Genoa ก็มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังครับ ก็ช่วงก่อนนั้นผมซื้อ Black Genoa มานะครับ มี Black Genoa อยู่ต้นอยู่แล้วนะครับ 2-3 ต้นแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดขยายปลูกไปเรื่อย ลูกใหญ่ๆสีดำๆนั่นนะครับ หวานใช้ได้อยู่ ก็พอดีตอนนั้นหลานชายนะครับหลานชายเกิดมา ย่าเขาก็ว่าอู้ทำไมตัวดำจังเลยคนอื่นเขาขาวหมดพี่สาวขาวจ่อง ว่าเจนัวในตัวดำจัง พอดีจังหวะนั้นพอดี ก็ไปรับเจ้าแบล็คเจนัวเนี่ยมาครับต้นเนี้ย White Genoa ต้นนี้มา White Genoa มา ก็มาปลูกไว้ก็บอกย่าเนี่ยได้มาต้นแล้ว White Genoa ก็แซวว่าเล่นๆนะครับ ไม่รู้อีท่าไหนย่าไปดูโอ้เจนัวขาวขึ้นจริงๆด้วยนะเนี่ยปู่เอา White Genoa มาแล้วว่าอย่างนั้น ทีนี้หลานสาวได้ยินเข้านะครับ หลานสาวตอนนั้นอายุ4 ขวบแล้วปีนี้5 ขวบ ประมาณเกือบ4 ขวบ ก็เวลาเจอใครก็จะเล่าเรื่องน้องชายเขาเนี่ยนะครับตอนนี้เจนัวขวบหนึ่งแล้วกำลังน่ารักเลย นะครับก็จะเล่าเรื่อง น้องชายเขาให้คนฟังทั่วไป นะครับก็ขำยิ้มกันนะครับ เพราะเจนัวนี่ ผมก็เอามาจากชื่อมะเดื่อนี่แหละครับ ก็ เดี๋ยวลองไปชิมกันดูนะครับ White Genoa สุกสีเขียวๆนะครับไส้เป็นไงยังไม่เคยชิมเลย ต้นนี้ยังไม่เคยชิมเลยนะครับเพราะว่า ก็ปลูกปล่อยไว้มันก็ออกลูกบ้างไม่ออกบ้างสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างครับวันนี้ได้มา2 ลูก เดี๋ยวไปลองชิมกันดูเป็นไงนะครับ จะอร่อยไหม เพราะมันไม่เห็นไม่ค่อยดังนะไม่ค่อยได้คนสนใจกันเท่าไหร่แต่ลูกก็ไม่เล็กนะครับใช้ได้อยู่อันนี้เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวลองไปชิมกันครับ ก็ตามสูตรครับเดี๋ยวผ่าให้ดูเนื้อก่อนแล้วกันครับ White Genoa ดูสิหน้าตาเนื้อจะเป็นไง ก็ทำใช้ได้อยู่ครับ เนื้อหนา มีเมล็ดด้วยนะครับ ก็ จะฉ่ำใช้ได้อยู่นะครับ ดูไป ไส้เต็มเนื้อหนา สีออกอะไรเนี่ยน้ำผึ้งไหม ดูชัดๆดิ ครับสีออกน้ำผึ้งน้ำผึ้งแต่ไม่แน่รสชาติจะเป็นยังไง ไปดูอีกลูกหนึ่ง นี่ว่าจะไม่สมบูรณ์และแข็งๆนะลูกนี้แข็งด้านหนึ่ง หรือมันแห้งแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับมันเหี่ยวหรือเปล่า เนี่ยครับ สองลูก มาดูใกล้ๆชัดๆอีกทีนะครับ ไส้ก็สีสวยดีใช้ได้นะครับเนื้อแน่น ไส้เต็ม ขาวๆนั้นน่าจะเป็นเมล็ดเยอะนะ ลองดูจะเป็นยังไงนะครับยังไม่เคยชิมเลย ปกติอยู่หลังบ้านก็ไม่ค่อยได้ไปดูครับ ไปเจอทีไรก็มีรอยเจาะแล้วก็เลยไม่ได้ชิมสักที วันก่อนเห็นมันพองอยู่ก็เลยไปห่อไว้2 ลูก เดี๋ยวลองชิมกันดูครับ เช้าๆอากาศก็ค่อยดีหน่อยครับเย็นหน่อยถ้า กลางวันเนี่ยโอ้โหถ้า10 โมงไปแล้วเนี่ยสุดยอดครับแถวนี้ ร้อนเด็ดขาดนะครับ นี่ครับ White Genoa เดี๋ยวลองชิมดูเป็นไง ก็หวานดีนะครับ หวานใช้ได้ครับหวานมาก ทำไมคนเขาไม่ชอบปลูกกันผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่ค่อยติดหูติดตาใคร นะครับ จะมีแต่แบล็คเจนัวนะติดตาติดปากมีคนพูดอยากเห็นชื่อกันเห็นปลูกกันเยอะนะครับ มี White Genoa ผมว่าหวานกว่า Black Genoa นะ หรือว่าปล่อยไว้จนงอมไม่รู้นะครับ ผิว มีขนน้อยๆสักๆ ใช้ได้ครับความหวาน ผ่านถือว่าผ่านความหวานนี่ แล้วก็ลูกใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ถึงจะใหญ่ไม่เท่าแบล็คเจนัวแต่เกือบเท่าครับใกล้เคียงผมว่าสมบูรณ์ก็น่าจะเท่าอยู่นะแต่นี่ผมปลูกปล่อยไว้ ลูกนี้เหี่ยว หนังเหนียวครับแต่ว่าความหวานไม่ลดนะ เหนียวมาก เหี่ยวเกินหรือเปล่านะ เปลือกมันหนังไก่เลย ผมว่า ถ้าจะให้กินได้ทั้งลูกเนี่ยนะ ไม่ต้องถึงเหี่ยวครับเอาแค่งอมนิ่มๆพอละ ถ้าเหี่ยวแล้ว เนี่ยจะเป็นเงี้ยเขาเห็นหลายลูกแล้วเป็นงี้แต่ไม่แน่ใจ ของอื่นเป็นงี้ไหมเพราะว่า เห็นส่วนใหญ่ที่เขามาโพสต์กันเหี่ยวอร่อยสวย เขาก็ว่าอร่อยดีเคี้ยวนุ่มตึก แต่ผมว่ามันเหนียวเกินครับ ผมไม่รู้เราจะแก่ไปแล้วเนาะ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับ White Genoa ได้ชิมแค่2 ลูก ถือว่าได้ชิมแล้วครับ ปลูกมาก็ น่าจะได้ปีแล้วมั้งแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ดูมันครับปล่อยไว้หลังบ้านนู้น มาเล่นอยู่แต่หน้าบ้านก็หมดเวลาแล้ว ครับ ก็ คงมีแค่นี้แหละครับ White Genoa นี่มาชิม นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวปิดท้ายไปเดินดูต้นมะเดื่อหน่อย นะครับไปครับ ครับพามาชมโซนนี้บ้างครับ โซนนี้ก็เป็นแนวรั้วเหมือนกันครับเนี่ยอีกด้านหนึ่งแนวรั้วด้าน ทิศใต้เนาะ เพราะดวงอาทิตย์จะขึ้นด้านนู้นตะวันออกด้านโน้นนะครับ ด้านโน้น ด้านนี้เป็นกำแพงนะครับแต่ก่อนเป็นต้น อะไรนะคริสติน่ามันสูงมากเลยบังแสงผมก็เลยตัดออกไป ให้มะเดื่อขึ้นแทนนะครับมะเดื่อฝรั่ง ตรงนี้ผมก็ ทีแรกผมก็ปลูก ต้นทุมพรที่รับเข้ามานะครับนะ มันไม่ค่อยโตเลย นะเป็นแถวไปตรงกลาง ก็เลย ปลูกลงดินไว้นะครับปลูกต้นลงดินนะ แล้วก็มาเสียบเอาเอง ก็งามดีครับวันนี้ ราสเบอร์รี่ลาเต้ครับเสียบไปเมื่อ มกราที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่กี่เดือน ก็ปลูกเป็นแถวไปนะครับ มันยาวไปนู่นนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คง ดูกันแค่นี้นะครับ ฝากไปแค่นี้ White Genoa เดี๋ยวผมก็จะเอามาเสียบตรงนี้สักต้นหนึ่งไม่รู้เป็นไงบ้างนะครับเอ๊ะหรือเคยเสียบไปแล้วเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะว่าตรงไหน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ